แบบขาวสีขาวสีตลอดฮะขาวขาวขาวสีสีสีก็ได้แต่ไม่ใช่ว่ามองสีสีแช่ตลอด ต้องสลับสลับเพื่อเห็นเงาของเต็มขาวไปตัดลูกสี คุณมองแช่ลูกใดลูกหนึ่งนานๆเวลาผิดเหลี่ยมทีผิดเป็นคืบ เนาะบางครั้งอย่าไปเชื่อสายตาอย่างที่ผมบอกว่าลูกไกลๆเดี๋ยวเพราะติดชิ่งเงี้ย มันหลอกตามากหลอกกระทั่งเรา เนาะเพราะว่าสายตาของมนุษย์เนี่ย มันก็มีข้อจำกัดเนาะ อย่างเงี้ยแดงติด สีติดผมถามว่าแทงเหลี่ยมบางก็ยากอยู่แล้วถูกไหม แทงก็ยากอยู่แล้วเล็งยากกว่า ใครก็ได้ตัวแทนครับชื่ออะไรนะครับ อัน เชิญครับเชิญทางนู้นครับ อันลงเล็งเนาะก้มเฉยๆนะลองก้มดิก้มเล็งให้บางๆดิ ครับ ลองแทงเลยครับลูกบางๆแทงเร็วหน่อยนะฮะเร็วหน่อยอย่าช้า ฝั่งขวาครับ เหมือนกันนะลองดูครับ ไม่เป็นไรครับต่อครับ มันไม่ง่าย <laughs> ระดับโลกยังยากเลย เดี๋ยวผมพยายามจะสื่อเพื่ออธิบายบางอย่าง ก็มิดอีก ทีนี้ตั้งที่เก่า